ขอเสียงเลย ขอเสียงคนโสดหน่อยเลย
โอ้ย วันนี้เบียร์โมนอนไม่หลับตอนนี้ ให้มาเต้นไม่ได้มาโชว์ไป โอ้โห ต่อแล้วคุณพระเอกอยู่ไหนพระเอกไปพระเอกมาเร็ว โอ้โหมันต้องอย่างนี้ โอ้โห เด็กอายุต่ำกว่า18ห้ามดู เอาไป50คะแนน มีไม่ลงข้างล่าง มีไม่ลง พระเอกกับเพื่อนพระเอกกับเพื่อนใจเย็นๆขอดูก่อน มีอยู่คนนึงแลบลิ้นเลยมีอยู่คนนึงเอาพระเอกมาแล้วพระเอกมาแม่คนนี้นี่เอง มาอย่างช้าๆมาอย่างช้าๆมาอย่างช้าๆมาทำไมวะเนี่ย ตายตาย เอา 60 คะแนน ลีลามันดีได้ตัวนี้ ท่าสุดท้ายตอนนี้ กำลังจะไปเบิกเงินกับธนาคารแล้วประธานว่า ท่านี้คือ ให้เหลือแค่สองขาบนพื้นเท่านั้น แสดงว่าจะต้องอุ้มเพื่อนคนหนึ่งโอ้โห และเหลือสองขาใครบ้างใครบ้างจะเสียสละใครบ้าง โอ้โห ระวังระวังระวัง แล้วเต้นไปด้วยด้วยแล้วเต้นไปด้วยด้วยยกเพื่อนขึ้นแล้วเต้นไปด้วยด้วย โอ้โหบางคนแหม น้ำหนักเกือบร้อยแล้วกระโดดขึ้นขี่เพื่อนทันที มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้